ชื่ออะไรฐานะ ถาจะได้ไปทำงานทางไกล นะ งานไหมคะ สองเดือนแล้วดูสามวันนี้ยังไม่ได้ไปมันมีปัญหาเยอะ ไพ่มันบอกว่าไพ่บอกมีปัญหางานแชร์แล้ว ชื่ออะไรล่ะเอองานงานเดินงานอะไรเดินรถมีคนเยอะไหมเดี๋ยวดูให้ชื่ออะไร ชื่ออะไรปานอมเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูให้ มันคนน้อยหลงเหลง คนน้อยหลงเหลงคนไม่เยอะนะรัฐ จะได้เจอกับคนที่คบได้เจอกับคนคบไหม ไพ่บอกมีโอกาสเจอนะมีโอกาสเจอนะเออประนอมเร็วเข้า เข้ามาแล้วก็แชร์ออกไปเซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้นนะเจ้าทั้งหลาย